รถตักมีคันเดียวพี่น้อง คอกสูงรถพ่วงรถเกษตรมาแลนร่วมสอคือกันนี่แหละครับ เต็มเลยฮะพ่อใหญ่ไพ่ถอยถอย พอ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 ผมติดตามถังแล้วนั่น โอ้ <laughs> หัวหน้าผมรอใส่อยู่ครับพี่น้องโอ้หิน3-4ไปตะการ คอกสูงรถแลนมันเพิ่นมาแลน ซอยบักหลายหนึ่งบัดนี้ หัวหน้าผมมารอหิน3-4พี่น้องคิวหนึ่งเลย รถหลายคัก รถตัก มีอยู่คันเดียว ก็ทายแบบเลยเมื่อวานนี่เท่ขนาด <laughs> โอ้ คนบ้านเดียวกันพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดอีหลีสุดยอด เท่เลยนะรถเจ้านะ ยืมขับเนี่ยนะจักบาท <laughs>